ใช่หมายถึงเรากูคิดว่ามีคนรับเคส
โอ้ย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 ไม่ได้เลยไม่ได้เลยโอ้ย
โอ้โห เล่นซะผมสภาพนี้เลยนะครับเนี่ย
คอผม
เนี่ยคุณดูผมสิคุณดูผมสิ คุณดูผมสิ
ตัดผมมาถูกทางเมื่อกี้ไฟเขียวนะครับ
ผมเจ็บดังเอะอะไรด้วยเมื่อกี้
ตัดหน้ารถนะ
เจ็บก้นกบ
ผมเจ็บดังเอะด้วย
เมื่อกี้ว่าไงหย่อยเมื่อกี้ว่าไง
อะไรนะ
เมื่อกี้เราไฟเขียวเนาะ
ไฟเขียวครับเมื่อกี้ผมช็อตไฟเขียวเลยครับแล้วผมก็เจ็บก้นกบด้วยมากตอนนี้ผมอยากรู้แล้วว่าผมจะได้เงินค่ารักษาหรือเปล่านะ
โอ้โจรชัดๆเลยอ่ะ
นะเป็นมิตรนะครับเนี่ยคุณเพิ่งไฟเขียวนะคุณเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้คุณผ่าไฟแดงมาชนพวกเราอ่ะ
ใช่ครับว่าคุณตัดหน้ารถน่ะ
กระจกแตกเลยครับ
ว่าเราจะจบเรื่องนี้
ภาพมันเป็นอย่างนี้เลย
ว่าผมจะเจ็บตัวไง
ยาปั๊มนะครับยาปั๊ม
เนี่ยคุณตำรวจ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 
แจ็คกี้9แจ็คกี้เล่า
โอ้ได้ยินหรือเปล่าครับ
ขอบคุณครับคุณบิดทุกซับเลยนะครับพี่
ภาพเป็นอย่างนี้เลยครับ
ครับคุณผู้หญิงมาดูว่าภาพเป็น
พอจะช่วยค่ารักษาพยาบาลผมคนละ5,000ได้ไหมล่ะครับถ้างั้นนะ
นะครับได้
โอเคครับ1257ครับ
เอาโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
โอเคครับผม
นี่ครับเมื่อกี้เป็นภาพนี้เลย
โอ้ยเจ็บครับ
เรียกอะไรครับ
1257ครับคนสวย คือผมเดินทั้งวันแล้วครับวันนี้ขาผมเบียดไปหมดแล้วครับตอนนี้
ต้องให้ทุกคนด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้องก็ได้ครับเอาบัญชีเดียวเลยครับ เอ้ยพี่ไปไหนพี่หยุดเลยหยุดเลยพี่หยุดเลยเดี๋ยวผมไปส่งพี่หยุดแป๊บนึงครับหยุดเลยครับเดี๋ยวไปส่งครับพี่เดี๋ยวไปส่งครับพี่ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับพี่ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นรถมาบีม
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยพี่ขึ้นรถผมพี่ขึ้นรถผมดีกว่าครับพี่เดี๋ยวผมไปส่งครับพี่ชายขึ้นรถ ขึ้นรถผมดีกว่าครับพี่อ้าวเดี๋ยวครับพี่ผมผิดครับผมทำผิด ขึ้นไปเลยครับพี่ขึ้นไปเลยครับขึ้นรถสีชมพูครับขึ้นรถสีชมพูครับพี่ขึ้นรถสีชมพูครับพี่ พี่ขึ้นรถพี่ครับพี่โอ้โหพี่ใจร้ายเกินผมผู้เล่นใหม่อ่ะพี่โอ้พี่ โอ้พี่อ้าวพี่โจนทำไมอ่ะพี่ เฮ้ยพี่โจนทำไมอ่ะแล้วพี่ไม่ขึ้นก็พี่ก็ไม่ขึ้นแล้วพี่จะชนทำไมอ่ะ
เกียร์ผิดใส่เกียร์ผิดตัว
ลงมาเคลียร์ก่อนเลยครับลงมาเคลียร์ก่อนเลยครับลงมาเคลียร์ก่อนเลยลงมาเคลียร์ก่อนเลย
จะเหยียบรถครับจะเหยียบรถ
ลงมาก่อนเลยครับลงมาก่อนเลยครับคุณไม่ครับคุณจะหนีครับคุณจะหนีครับ
ไม่หนีครับไม่หนีครับ
ลงมาคุยก่อนเลยครับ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 
เราต้องลงมาคุยกันแล้วดิ
ลงมาเลยครับลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
พี่บอลเรียกเหรอ
ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
พี่ผมเรียกแล้วครับ
รถเป็นรอยเลย
ลงเลยครับลงมาเลยครับไม่ได้นะครับแค่ไม่ขึ้นรถก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับแล้วมันชนทำไมล่ะ
ที่สร้างรอยยิ้มแบบนี้ให้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
ชนเลย
ที่ชนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ไม่ครับผมต้องการค่าเสียหายครับผมได้รับกระแทกด้วยเมื่อกี้
กระทบกระเทือนไปถึงสมองนะครับ
ใช่ครับ
การเจ็บปวดด้วยนะ
เนี่ยแล้วรอยเท้าที่มันอยู่บนรถผมนี่ทำไงเนี่ย
โอ้ยเป็นไรหรือเปล่า
มันเช็ดได้ครับพี่รองเท้าผมมันเช็ดได้ครับมันไม่สกปรกครับพี่ ขอค่ารักษาคนละหมื่นนะครับขอค่ารักษาคนละหมื่นนะครับคนละหมื่นได้ครับพี่ได้ครับพี่ชาย
แพงนะ
เจ็บขาโอ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่ากับเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวฉันเรียกบอกให้นะเพื่อน
ตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงกระจกที่ผมเหยียบแล้วตรงกระจกเลยครับพี่
นี่ครับนี่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับถูให้เรียบร้อยครับค่าเหยียบเรียบร้อยแล้วครับผม
มันมีให้ส่งไปส่งอีกแล้วนะ
อ่ะมีไปส่งอีกแล้วครับเนี่ยผมไปส่งได้นะครับเนี่ย
ผู้หญิง
ได้ฮะ
พอ
โอ้สะอาดกิ๊บเลยครับโอ้ผมซ่อมให้แล้ว
ขอค่ารักษาด้วยครับขอค่ารักษาด้วยครับ
ไม่โดนครับไม่โดนครับผมไม่ให้
ขอค่ารักษาด้วยครับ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 
ไปดีซีเลยพี่ดีซี
ขอค่ารักษาเลยครับขอค่ารักษาเลยครับ พี่ครับพี่ค่ารักษาผมมาก่อนครับพี่
ได้พี่เป่าอะไรพี่
1257ครับพี่1257ครับพี่
มาครับพี่
ไปครับพี่ไป
ดีซีเลยพี่ดีซีเลยครับพี่ชาย
ได้ครับ คันนี้เสียง R50 เหรอ
พี่ไปแบบนี่นะพี่เข้าดีซีนะพี่
ได้เลยครับ
เสียครับพี่
ได้เลยครับพี่ชาย
โลมาแล้ว
มาส่งแล้วครับมาส่งแล้วครับเลข1257ครับพี่1257ครับพี่เลข1257ครับพี่
พี่บ้าน
มาส่งแล้วครับ
พี่
ผมมาส่งแล้วครับพี่1257ครับ
โอ้โหที่คุยกันไม่ใจเย็นนะพี่
ไอ้บีมให้น้องไปให้น้องไปน้อง
ครับพี่ครับขอบคุณครับพี่
ดีเว้ย
น้องพี่โอนให้นะ
อ๋อขอบคุณครับโอ้โห
น้องมาหาพี่แป๊บนึงน้อง
ครับพี่ได้หมดเลยครับพี่
สวย
ครับพี่
รอครับพี่จากผมมานาน
นวดไหลพี่หน่อยดิ
ได้ครับพี่เอาตรงไหนดีครับ ได้ครับ
น้องไอ้ดีอะไรเนี่ยน้อง
นี่ครับพี่
ดีอะไรครับ
1257ครับพี่1257ครับพี่
ให้ไป500ให้ไป500ให้ไป500
โอ้พี่ผมนวดเจ็บมือครับพี่อยู่ดีซีอยู่ดีเพื่อนอยู่ดีเพื่อน
ดีซีดี
เอ้ยขอบคุณครับพี่โอ้พี่ใจดีเกินขอบคุณครับพี่ชายพี่ครับพี่ครับรถเดี๋ยวรถผมมาคนละ20,000ครับ1257ครับ1257ครับ
ค่ารถผม
ไม่ครับพี่เขาสั่งให้ผมขับมาครับไปถามพี่เขาได้เลย
นั่งรถผมมา
สองคนครับแจ็คกี้สองคนครับลูกค้าสองคนครับ
187
รับเงินด้วยนะครับ
187
คือรถผมอะพี่นั่ง
คือเขาให้ขับมาครับลูกพี่พี่อะลูกพี่พี่ครับลูกพี่พี่ให้ขับมาครับลูกพี่พี่นั่นนะครับหัวแดงๆอะครับ
ขอบคุณครับ
1257ครับ40,000ครับพี่สองคนน่ะ
ค่านั่งรถผม40,000
โอ้พี่อะไรอ่ะ
เมื่อกี้คุณผู้หญิง
โอ้พี่รังแกคนบริสุทธิ์เกินโอ้
ผมไว้ใจครับผมไว้ใจครับ
โอ้อาวุธก็ไม่มีทางสู้หรอกครับพี่จะอะไรอีกพี่
ค่านั่งรถผมไงพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ40,000ครับ40,000 40,000ครับ40,000
ไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์จ่าย
เฮ้ยมันไม่ได้นะครับเนี่ย
คน
ไม่ใช่ครับลูกน้องคุณไม่จ่ายตังค์อะครับ
รอแป๊บครับน้อง
ครับพี่ได้ครับพี่
เฮ้ย
อ๋อครับพี่1257ครับพี่
เรียกเขาด่วนเลย
1257ครับพี่ชายครับผมได้สัตว์
แค่นี้แต่ว่า
โอ้ยขอบคุณครับ
อะไรใช่ไหม
ตอน
ครับพี่
ครับโหลใส่หมวกแก๊ปมานี่นะครับ
ครับพี่ครับพี่ชาย
ไอดีเลยนะไปน้องไอดีอะไรนะ
1257ครับพี่
S4 มันรวยไง S4 มันจะซื้อบ้านด้วย
อ๋อครับพี่โอ้ดีเลยครับ S4 นี่แก๊งมาแรงเลยตอนนี้ สูตรก็สวยชุดก็สวย จริง ฮูดก็เท่ออกแบบโคตรดี
ผมว่าแล้วว่าแก๊งไหนสะดุดตาจัง
เออ1257ครับพี่
โอ้ยพูดโอนเลยโอนเลย
1257ครับพี่ชาย
257เลย
จริงครับดีจริงดีจริงดีจริง
ผมเคยมีวิญญาณพี่ผมเคยบอกว่าให้ซื้อบ้านนะครับแต่เขาตายไปแล้วไม่รู้หาย
อ๋อเดี๋ยวเขาก็กลับมาครับแต่ว่าได้กลับมาในวันหนึ่งครับได้เลยครับพี่โอ้โหเท่มากเลยครับชุดเท่มากครับผมครับผมโอ้โหดีดีมากเลยครับดีมากเลยครับผม
เยี่ยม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 
มากเลยครับ
เดี๋ยวผมฟาร์มให้พวกพี่ครับ
ครับ ครับ500
500โนซอฟตามตกลงที่เดมอนเฮดว่าไหม
ครับตกลงครับ
เริ่ม5 ทุ่มนะ กด limit ไหม
ไม่ไอบอลรวยเท่าไหร่นะ
500
500
ค่ายาไม่พอเลยพี่
กด limit โนซอฟกด limit ไหม รถกดจูนรถไม่จูนเนาะไม่ย้ำเนาะ
ไม่จูนไม่ย้ำไม่อะไรทั้งนั้น
ไม่จูนไม่ย้ำก็คือเล่นสนุกสนุก
โอเคครับไปทุกคนไปเอานี่ไปเอาตู้ไปเอา
รอคนนึงเซ็นสัญญาหน่อยเดี๋ยวมันเห็นรอคนนึง
เดี๋ยวกูเซ็นให้ไปพวกมึงไปเอาตู้ให้หมดไปเดี๋ยวกูเซ็นให้ไปเอาตู้ให้หมดไป
โอ้ยพี่สุดสวยมากเลยครับนี่
น้องมีอาหารป่ะ
มีครับมีครับมีครับผม
น้องชายพี่1054น้อง
ครับพี่ชาย
อันนี้ยักษ์กี้ยังเป็นที่ปรึกษาดีซีไหมครับเดี๋ยวว่าต้องจ่ายเงินด้วยใช่ไหม
คิดถึง
ใช่ครับ
รอบละเท่าไหร่ครับเรื่องละเท่าไหร่
เรื่องละ50,000ครับ1257ครับ1257ครับพี่โอ้ยสูตรสวยนะครับเนี่ยเพิ่งไปทำมาใหม่เหรอครับผมเคยเห็นสูตร
เอางี้ปากหวานเอาไป500 บาทไป
ครับพี่
แต่ว่าเรื่องใหญ่ผมให้100,000เนาะเผื่อว่าเป็นเรื่องใหญ่
ครับผม
แต่นี้มีหนึ่งเรื่องแล้วครับตอนนี้เนี่ย
อันนี้เรื่องโง่อย่าเลย
โอ้ยอยากได้แว่นยังเลย1187
สัตว์ยืนตั้งนานไม่ให้กู500
ง่ายซื้อแว่นซะหน่อย
ไม่มีอะไรครับพี่ผมกินอะไรเพลินๆครับพี่ชาย
ยังบ่นนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่
อะไร
อันนี้มีเหลืออะไรบ้างเนี่ยทั้งตัวเนี่ย
มีเหลือเนี่ยครับน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยครับพวกมาม่าอะไรครับพี่
146
ลองมาล้างหน้าเลยน้ำมะพร้าว
ตามกำลังศรัทธาครับพี่ผมเป็น
ขาวสวยยังวะ
พี่
โอ้ย
แล้ว
ขอบคุณกิฟต์ซับครับพี่
แล้วตอนนี้ใส่สูทสีอะไรกันอยู่
ชื่ออะไรวะเนี่ยปื๊ดเหรอครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แจ็คกี้
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ถ้ายังใส่สีดำอยู่ก็อย่าลืม
อ๋อไม่กล้าครับไม่กล้าใส่หรอกครับ
ไม่
ขอโทษด้วย
จะไล่ที่แล้วนะอันนี้จริงๆนะ
ได้ครับ
ก็คือเดี๋ยวต้องไปใส่สีอื่นนะครับ
รับทราบครับ
อันนี้เล่นอะไร5 ใบเหรอ
ครับ
เล่นเหมือนเด็กน้อยเล่นเลยเนาะ
บางวันเลขอะไรคะ
ใจเย็นๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยแหลมนะแหลมนะเดี๋ยวมีเรื่องกูบอกเลย
1141ครับ
อ๋อผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น
คำพูดพี่คุณอ่ะเหมือน
ขอบคุณนะครับพี่สำหรับ gift sub 50 ชิ้นนะครับแฮชแท็กชื่อพี่เขาหน่อยก็ได้นะครับ
บอลกูโดนปิดตังค์ด้วยบอลเมื่อกี้ตั้ง50,000
ไอ้มีตังค์มึง
ไอ้ไนท์มันบอกดูดวงให้กูแล้วมันก็ให้กูทักข้อความไปมันก๊อปเว็บอ่ะเว็บเดียวกับกู
โดนวันนี้ผมโดน
มันไม่ได้ผิดมันดูดวงจริง
มึงฟังนะตอน
กระเป๋า308ค่ะ
พวกมึงฟังก่อนตอนนี้ JK ตกต่ำถึงขั้นแบบมิจฉาชีพดูดวงเอารถ
เดียวกับกูเลยข้อความเดียวกันเลย
คุณบางวันกระเป๋าอะไรคะ
1054ครับ1054
โอ้ยสุดยอด
แม่ง หลอกแหลกชัดๆ
ใครอะใครไปทำอะไรอะขอเบอร์ติดต่อนั่นอะ
ฮะ
ได้ครับพี่ชายเดี๋ยวผมติดต่อให้ครับพี่
กระเป๋า308ค่ะ
08
ราคาเริ่มมาทุ่มเด้อ
308
ได้ครับฮัลโหลฮัลโหลหนวดน้องขอเบอร์ไว้หน่อยดิพี่ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ป่ะ
ครับพี่58865657ครับ588657ครับ
657น้องสวยทำตัวน่ารักอย่างนี้ไปนานๆนะ
ครับพี่ได้เลยครับพี่ชาย
เอาไปทุกคนไป
500คุยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ